ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง Open Box นะครับที่วันนี้เราทั้งสองคนนะฮะจะนำพา solution ทางด้าน IT application ต่างๆ มาฮะนำเสนอให้แก่คุณผู้ชมครับ
ครับวันนี้
วันนี้
เรามาคุยนอกจากรีวิวหลายวันแล้ว
ใช่ครับ
เรามาเปลี่ยนเป็น application กันบ้างดีกว่า
ดีครับ
application ที่เราอยากจะแนะนำวันนี้ผมว่าผมขอแนะนำเป็น application ใช้งานใกล้ตัว
ใกล้ตัวต้องเป็น application เป้แน่ฮะ
ไม่ใช่ดีไม่ใช่ application เสื้อ
application เอาทุกอย่างนะ application อะไรครับใกล้ตัว
ใกล้ตัวก็คือที่ช่วยอำนวยความสะดวก
อย่างเช่น
อย่างเช่น application ของผมเลย
ครับ
Call Zen
Call Zen ทำไมเป็นแนวแบบพวกญี่ปุ่นฮะเซนพวกอะไร
ไม่ใช่ คือต้องบอกว่าเนื่องจากบก.เวลาโทรศัพท์ไป call center ต่างๆเนี่ย
ครับผม
เคยมีปัญหาไหมกด1นะคะเพื่อ
กดหนึ่งนะเข้าสู่ระบบนะฮะระเบิดทำลายตัวเอง
เรียก ไม่ใช่
ไม่มี
กด1 ก็คือเข้าออเปอเรเตอร์นะครับแจ้งปัญหาอายัดบัตรนะคะกด2 กด 3 กด 4บางคนนี่
นะครับ ครับ กด 2นะครับถามสินค้าอะไรอย่างเงี้ย วุ่นวายมากเลยอ่ะ
กดกว่าจะกดเนี่ยเสียเวลาไป3นาที
เสียตังค์อีกนะครับผมอยากจะเจอมนุษย์เนี่ยนะครับไม่ได้ที
คือเป็นระบบอัตโนมัติถูกไหม
ใช่ครับ
คือตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายอมรับว่า call center เขามีการแยกแผนก
ครับ
ทำให้แบบใช้งานง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆพอคนใช้จริงรู้สึกไม่ง่ายเพราะ
ไม่ง่าย
ต้องลำดับนู่นนั่นนี่ใช่ไหม
นะครับผม
ก็เลยมีแอปนี้ชื่อว่า Call Zen
Call Zen นะฮะ
นะครับ Call Zen ก็คือตัว application ที่สามารถทำให้คุณ
ครับ
สามารถเลือก จุดประสงค์เลยว่ามี call center ทั้งหมด150ที่เนี่ย
ฮะ
กดไปเลยว่าหัวข้อแผนกไหน
อ๋อเหรอ
ยังไงบ้าง
ได้เลยเหรอ
ใช่ครับนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ หน้าตาจะเป็นรูปง่ายๆเลย
อ๋อเป็นรูปแบบว่าคล้ายๆแบบว่า
เอา
มี headset call center นะครับ
call center เป็น application ของคนไทยฝีมือคนไทยด้วย
เหรอครับ
นะครับพอกดเข้าไปในแอปนี้นะครับจะเห็นว่ามีเลย มีทั้งหมด150ที่
โทรนะโทรคมนาคมธนาคารบัตรเครดิต
สมมติเราไปที่ธนาคาร ปุ๊บเลือกเลยว่าธนาคารอะไร
ก็มีให้เลือก นะครับ ธนาคารอะไรบ้างอะไรไงบ้าง
พอกดเข้าไปในธนาคารนั้น เราก็กดเข้าไปที่หัวข้อธนาคารเสร็จแล้ว
อ๋อ ก็ยังมีเลยนะ
นี่ฮะแผนก ต่างๆ
โอ้โห
หรือเราจะ search ก็ได้
ครับ
อันนี้ก็ search หาว่าเอ๊ะตรงแผนกไหนนี่พิมพ์เข้าไปนะครับ
เข้ามาได้เลย
นี่ก็คือทำให้เราง่ายสะดวกนะครับ
โอ้โห
เวลาเราเข้าไปอย่างเช่นอุปกรณ์มือถือเนี่ยปัญหาเยอะเลยนะ
ฮะ
พวกสมาร์ทโฟนเห็นไหมเราก็สามารถเลือกได้เลย
ครับ เขารวบรวมเป็นเบอร์โทรศัพท์
ใช่แล้วกดปุ๊บสมมติว่าผมเลือกสักอันหนึ่งแล้วกัน
อันหนึ่งธนาคารดีกว่าเข้าบ่อยนะครับ
เลือกเลยให้ประกอบเลือก
สักอันหนึ่งนะ โอเค
กดเลือกภาษาอีก
ต้องเลือกภาษาไทยนะครับบริการธุรกรรมสินเชื่อฮะขอกู้เงินหน่อยที่อยู่อาศัย
เข้าไปปุ๊บ
โอ้โห
มีละเอียดกันในนี้นะ
นี่ถ้าเราโทรไปเนี่ยหลายนาทีมากนะฮะ
นี่แค่ละเอียดเลยเห็นไหม
สอบถามยอดเรียกใช้บัญชีอ๋อ
แล้วแค่กด
โทรออก
ใช่แล้วครับลองกดครับ ปึ๊บนะครับ
โทรจริงเลยเหรอ
โทรจริงครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เป็น
แต่ว่าอันนี้เป็น iPad นะครับ
iPad นะครับก็กด
นี่คือโทรออกแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้ iPhone แล้วโหลดเข้าไปจะหมุนไปเลย
เนี่ย จะหมุนหมายเลขเมื่อกี้บอกเลย
เท่านั้นเอง
ตรงเลยครับง่ายไหมฮะ
สุดยอด
สะดวกไหมฮะ
สะดวก
ควรมีไหมฮะ
ควรจะมีนะครับเป็น application ใกล้ตัวนะครับ Call Zen เอาละครับมีอีกแอปหนึ่งนะครับใกล้ตัวนะครับ
มีแอปอะไรครับ แอปอะไร
แอปเกี่ยวกับเรื่องของยา
เป็นไรครับคุณเป็นไร
ไม่เป็นไรนะแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังเป็นแอปเกี่ยวเรื่องของยานะครับ Ya&You นะครับ
Ya&You
Ya&You ฉันและก็คุณกับยานะครับผมเป็นแต่ก่อนนี้ใช้บนเว็บไซต์นะครับผมโหลดมาแล้วโหลดลงบนเครื่องก๊อป
นะฮะ อันนี้
ชื่อว่า Ya&You นะครับยากับคุณนะคืออย่างนี้บางทีเราได้ยามาจากโรงพยาบาล
นะครับ เราไม่รู้ว่ายานั้น
หมอสั่งยามาแล้ว
มันเหมาะกับเราหรือเปล่าเนี่ย
หมอต้องเขียนภาษาอังกฤษนะ
ใช่
บางทีเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นภาษาทางการแพทย์
ภาษาทางการแพทย์
เบอร์รหัสยาเบอร์นี้เนี่ยคุณต้องไปซื้อถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่อยากมาหาหมอคุณไปซื้อยาตัวนี้มานะ
ถูกต้องนะครับ ครับ
แล้วไปซื้อมาตรงหรือเปล่า
บางทีหมอให้มามันเป็นฟอร์มาลีนใส่เม็ดปุ๊บเราไม่รู้กินเข้าไปแช่แข็ง
มีที่ไหนแล้วยา
<laughs> คือเราตัวเลขภาษาอังกฤษแล้วมาใส่
อ่า
search ดูว่าทำอะไรคุณสมบัติอะไรพาราแก้ปวดไหมนะครับเรื่องของตัวนี้เพนิซิลินทำอะไรมีชื่อมีทั้งสามัญประจำบ้านยาชื่อทางการแพทย์นะครับเรียงตามตัวอักษร
อ่า อ่า
A ถึง Z อะไรก็ว่ากัน
อ่า อันนี้ก็จะเป็นยาที่เราคุ้นเคยกันนะครับบางทีเราจะบอกว่ายานี้เป็นภาษาไทยจริงๆก็มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ
นะครับผม ใช่ครับ ครับผมก็Ya&You แล้วก็ Call Zen แต่ว่า Call Zen นี้มาจากไหนฮะ
Call Zen เนี่ยเป็นฝีมือจากคนไทยนะครับที่ผมบอกก็คือบริษัท N-Card นะครับจำกัด
ครับ
เป็นบริษัทที่เขาเรียกพัฒนาเลยนะ
ครับผม
ตอบโจทย์จริงๆเลยน่าจะมาจากปัญหาที่เขาเคยเจอนะ
ส่วนYa&You นะฮะก็ถูกพัฒนาโดยทางมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาระบบยาหรือว่ามูลนิธิวพยนะฮะแล้วก็ทางศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC นะครับตั้งใจจะพัฒนามาให้คุณผู้ชมนะฮะได้ใช้งานกัน
แล้วแอปนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Google Play และ App Store นะครับ
ครับทั้ง2แอปเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
นี่ก็คือแอปใกล้ตัวที่
2 แอป
ควรจะเก็บไว้ในสมาร์ทโฟนเลยนะครับที่เรามาแนะนำกันในวันนี้เชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดได้แอปพวกนี้ไปจะทำให้ชีวิตประจำวันใช้งาน
ครับผม ครับผม ง่ายขึ้นนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการ
ง่ายขึ้นนะครับ
At Inbox นะครับเรานำเสนอข่าวสารทางด้าน IT application อย่างเช่น2อันนี้นะครับ
นะครับ
แล้วเกิดท่านใดมีคำแนะนำติชมรายการเชิญได้แฟนเพจที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
อย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิมครับ 3:45 นะครับทางช่อง MCOT Family หมายเลข 14 ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับวันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้บางทีได้ยา